เราจะไปอีกที่หนึ่งจ้า ไปเด็กๆ ฮ่า
แม่เขาก็ใส่อีแบบ
ร้อนเหมือนกัน ไม่น่าละมันหายใจไม่ค่อยโล่งอะพี่
ใส่แม่เดินไป
<laughs> น้องก็ใส่เหมือนกันนะ
ใส่เดินเลย
<laughs> เหงื่อ เฮ้ย ดู ยุงก็ยุงอะ ค่ะโซนนี้ก็จะเป็น มะม่วงติดกับถนน ตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะลำไยจ้ะทุกคนจ๋า เริ่มโตแล้วนะคะลำไยทุกคนจ๋า มาอัปเดตสวนนะคะเนาะคือมาสวนอีกวันหนึ่งจ้ะ นะคะ ยาวลงไปนู่นนะคือลำไยหมดเลยจ้ะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะเนาะนี่ค่ะ จะสะท้อนแสงนะคะเนาะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนจ้ะ ดูความดกค่ะ ดูความดกค่ะ ถ้ามีกำลังดูแลเนาะค่ะเนาะ เป็นเงินทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะจ้ะทุกคน ใช่หมดเลยค่ะ เสียงนกด้วยเนาะค่ะเนาะ อยู่กับธรรมชาติ จ้ะ ทุกคนจ๋า ดูค่ะดู เงินทั้งนั้นจ้ะทุกคนจ๋าถ้ามีแรงทำเนาะค่ะเนาะ มีต้นทุนด้วยเนาะค่ะเนาะ ทำนี้ก็ต้องมีพนักงานช่วยค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าสวนมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ คนที่รับเหมา นี่คือได้ตังค์จ้ะทุกคนจ๋า พี่แกปล่อยให้คนเช่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแกไม่มี อะไรนะ มีผู้ชายที่แข็งแกร่งเนาะค่ะเนาะพี่ชายก็ไม่สบายจ้ะทุกคนจ๋า นะคะ ลำไย
ฝนมันตกอีมันเข้าได้พอไหมหล่นไปต้นนึงซะ
เอา
ลงมา
โรงเรียนเพื่อชีวิตมา เอาเป็นกับเข้านี่กะ
บ้านโรงเรียนไปตั้งหลัก
เป็นกับไป อ๋อ มันเข้านี่อีเตอร์เนาะอ๋อ อันนี้ไปอีกที่หนึ่งจ้ะอีกโซนหนึ่งที่เราไปเก็บ
ฝนตกนะ
ลิ้นจี่กัน
น้ำยังขังอยู่บัดนี้นะมาหันเปีย เดี๋ยวนะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
บอกดีกว่าเนี่ย
อันนี้คือสวนโรงเรียนว่ะ
พอยังก็ขี้ดินมัน
แข็งอยู่ค่ะดู อ๋อ ลูกสมุนวิ่งเร็วเหลือเกิน เอ้า วิ่งตัวหลังเข้ามาใจกะ
โอ้หมา เนี่ยเอาลำไยใหญ่เว้ย เนี่ยขนาดเปี้ยงหุบมันก็ไอ้นั่น
โตเร็วนะ โตเร็วอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่ะดูไปยาวๆ ชมถนน
มันเอาไม้มากำลำไยไว้
ค่ะ
เอากำไม้ลำไยไว้
ก็มีลูกน้องกี่คนล่ะ ห้ากู้ก่อนมาเจ๊กะที่มาวันนั้นเห็นน่ะ
เอามากำลำไย
ห้ากู้ ที่มาปะกันที่เนี่ยที่คนมาพ่นยาไอ้
เก็บออกมา
พ่นไล่ไอ้นี่เนี่ย เร่งลูกเนี่ย
ถ้าฝนตกมันจะเข้าได้มันจะเลิกไปถูกก็เลิกไปถูก
โอ้นี่สะออนต้นนี้ให้นี่โอ้ ได้แล้วอย่างนี้ทุกต้นเนาะ
นี่ก็ปดกระจกเพื่อให้มันมาออกไปนอกนั่น
อันนี้ยัง
ต้นอะไร
คือเพิ่นเยอะไงพี่ เชื้อราเพิ่นเยอะไงเป็นก็เลยแบบอู้ต้นนี้ อันนี้ต้นต่ำอู้ อันนี้เก็บง่ายพี่เราเป็นผู้หญิงก็เก็บได้เนี่ยพี่ <laughs> โอ้ยขอ
แบบนี้แบบนี้ยังไงนะมันจะไปยาก มันช่วยยากนี่ต้นสองต้นนี่ยังเหมือนเลยอยู่ใกล้แค่ยากอยู่ฮอตยาก
อ่ะ ตอนที่เอามานั่นเป็นเชื้อราเยอะไงสองต้นเนี่ย ที่พี่บอกว่าอ๋อเปิ้นยังอันนี้บ่ อันนี้เปิ้นยังบ่ไอ้ดูแลอีแน่ โอ้นี่ค่ะกำลังโตเลยจ้าทุกคนจ้า พาชมสวนนะคะอีกที่หนึ่งจ้ะ พูดแล้วพูดอีก
โอ้เป็นที่ยากขึ้น เกิดมาแบบนี้
นะคะ
นี้ยาก
ลำไย
ยากขึ้น
โซนนี้จะลำไยทั้งนั้น นี่จ้ะ
โมมันหลานไปนี่เขาหล่มไปหลานนั่งเรียนไม่หลานไปนี่ก็หล่ม
นี่ค่ะตรงนี้คือที่เรามาเอาลิ้นจี่โอ้ยพูดผิด ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว
เราก็จะขึ้นไปมีอีกแค่ ลอง
อื่นเช่าหรือว่าคนที่เช่านี้ไม่ทำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใครสนใจก็มาได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนจะทำต่ออยู่ค่ะ พูดเผื่อไว้นะคะเนาะ พูดเผื่อไว้ อุ้ยนะถ้าเรามีมีดนะพี่เนี่ยมาตัดเคี้ยไอ้เนี่ย มันขึ้นเนี่ย เอาเสียมมาทำไมเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ อู้ตรงนี้เพิ่นมาทำไอ้นั่นนะแม่ เพิ่นเอาน้ำมัดใส่อะเห็นก็ เพิ่นเริ่มจะมาอยู่แล้วกะ เอาตัด
รับมาได้อยู่ถึง ขอปุ่นกันเลย โอ้อันนั้นมันเป็นหั่นก็เอาไม้กั้นกันข้ามโค้งกันนะเนี่ยมันคิดก่อน
เพิ่นมัดเอาถังน้ำมาไฟแล้วอะ
เป็นมา
ไม่หวาน นี่อีกที่หนึ่งจ้ะโอ้
ยาวเป็นบนบ้า
ขาก็มีเอานี่คว้าพอแล้วแม่อันนี้มันเป็นอันอย่างก็ห้องน้ำล้อเปิ้นกับเปิ้งละกะ เวลาฝนตกเปิ้นกับมานี่นะกะแม่ โอ้ไม่
ยากหันก็
อู้อันนี้มันมานี่
ยาวไปแล้ว
ยาวก็เอาได้อยู่
ยาวเอ็ดเอิ้ง
มาเลย เอามา เอามา เอามาอู้ปุ่นไหนปุ่นแหมรู้ นี่ได้อยู่นอนใหญ่อยู่นะแม่ นี่ สวยมาก อันนี้นี่ทำขวาตัวนี้พอละอู้ แม่จ๋า เดี๋ยวส่องก่อน ต้องตาดีๆก่อนหาเสาะนอนี่ หานอนี่ อู้เสียดายเนาะพี่เนาะเราไม่เคยมาตรงนี้อ่ะ
พอมันโป่งขึ้นตรงบนเหมือนโป่งขึ้น
โอเค เดี๋ยวข้ามฝั่งก่อนนะคะ คนรออยู่ตรงนู้นค่ะ อู้ ดูค่ะ มากล้วยกะ จ้า อันนี้กล้วย ฝรั่งหรือว่าลูกกล้วยกา ลูกกล้วยกาภาษาเหนือนะคะเนาะ อุ้ยเยอะเลยพี่ แต่เสียดายเนาะเราต้องห่อมันน่ะถึงจะได้กินน่ะ ไม่งั้นแมลงเจาะ เปิ่น กับว่าเป็นกับอย่างก็โชคของเปิ่นนะคะ นี่นะคะโอ้
อันนี้ เขาไปปากับไปชอบอะไรป่า
นับ
โอ้
ทาแป้งมาเหงื่อเอาออกไปหมดแล้ว <laughs> หน้าสดๆนี่แหละ อันนี้ค่ะ
ไปตรงนี้
อุ้ยโซนนี้มีแต่ลำไยทั้งนั้นเลย เราจะกลับไป บ้าน ที่มาประจำ <laughs> อันนี้ก็มาประจำแต่นานๆทีขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สองคนเหมือนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ไม่พอแดดแต่ร้อนมากมาก ค่ะ
ไปหา
โอ้กระแป้งน้องหายหมดเลย
มันมีป่ากล้วยอยู่ตรงนั้น
พุ่นนะกะปากกล้วยอยู่พุ่นแต่ห้าบ่มีมีดอะ
มันมีต้น
นี่จ้า ค่ะ อุ้ยอันนี้ลูกเยอะ ต้นเนี้ยประมาณ100 โลแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ ลำไยนะคะ โอ้อันนี้เชื้อรายังมีอยู่เลยพี่ เนี่ย เชื้อรายังมีอยู่เพราะว่ามัน กิ่งไหนที่มันลงข้างล่างอ่ะมันไม่โดนอ่ะพี่ เชื้อราต้องดูแลนะคะน้องทำสวน ใช่ลำไยหมดเลย เอ้าน้องมองเห็นต้นมะม่วงอยู่นี่เหรอฮัลโหล เดี๋ยวปิกมาก่อนค่อยพอ ปิกมาก่อนค่อยดูกลับไปก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ทุกคนจ๋า หน้าสดๆนี่แหละ ดูทุกคนดู อะไร